อ้าวมาดูมาชมกันหน่อย ได้ไปห้าตัวแล้ว ยกสามคันติดทั้งสามคันเลย ได้กุ้งมาสามคันเลย ห้าตัวหกตัวแล้ว ลองดูกันหน่อย เผื่อจะดี เผื่อจะดี นั่นไงเล่า ดีจริงๆ อืม นี่ ดีจริงๆกุ้งหัวแก้วหัวนี่มันเยิ้มเลยเนาะ ไอ้เปียกมัน เล่นงานหมด เนี่ย เข้าตรงจุดมันก็ได้กุ้งเข้าไม่ตรงจุดตกยังไงมันก็ไม่เจอ มันจะเจอมันก็เจอง่ายๆ รอเวลาเดี๋ยวมันก็ กุ้งก็เข้าไปต่อ ไปดึงปลามั่งอะไรมั่งก็หลุดเอง นี่มาตัวแล้ว โอ้โหกุ้งต้มหวาน <laughs> เจอกุ้งต้มหวานแล้ววันนี้ อันนี้ติดมั่ง เดี๋ยวน้อยหน้ากัน พากันติดเยอะๆเดี๋ยวได้เลิกตกไปเลย <laughs> อ้าวอ้าวอะไรเนี่ย ปลา ปลาอย่าง ปลาหรือกุ้งเนี่ยปลาอะไรเนี่ยปลาขยง โอ้ติดข้างมาเลยนะไม่ใช่ ติดใต้คาง โอ้โห นึกว่าจะกิน ติดใต้คางเฉยเลยนี่หายากนะปลาขยงเนี่ย อืมหายากมาก แต่ก่อนในคลองในคลองในอะไรเยอะ อ่าหลุดแล้วเห็นไหม ต้องใจเย็นๆ แต่ก่อนในคลองเยอะเดี๋ยวนี้หายากไอ้ขยงข้าวเนี่ย มันมีขยงธงอีกนะ หางมันจะเหมือนชายธง คลีบหาง สวย อร่อย <laughs> เอาไปชูชีอ่ะสุดๆเลย ชูชีก็มันก็แกงแกงหน่อไม้แบบคนคนเหนือคนอีสานน่ะ โอ้อร่อยมาก อึ๊บแม่ ว่าใช่ต้องใช่แน่ๆกลายเป็นหินใต้น้ำ บางที เราตกอยู่จุดหนึ่งเนี่ยมันได้ สองสามตัวสี่ห้าตัว มันก็จะบางตัวลง แต่บางทีก็ได้เป็นโลเลยนะ นี่ตัวนี้สวยงาม ว้ายมีกล้ามเดียวเอง <laughs> ไปสู้กับใครมาหายไปกล้าม โอ้ยมันหนีบ โอ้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 ย นี่ไซส์เนี่ยสวยงามเนี่ยสองตัวขีดกว่า โดนหนีบทุกวันนะลุงเหน่งเลือดทุกวัน ถ้าออกมาตกเนี่ย เหมือนซาดิสยังไงไม่รู้ มันไหนไม่โดนกุ้งหนีบจนเลือดนี่มัน นอนไม่หลับ <laughs> เมื่อวานก็เลือด กุ้งไซส์นี้แหละโอ้โหมันหนีบสุดยอดเลย บางทีหนีบเข้าหัวเล็บนะปวดด้วย ยิ่งมันหนีบเข้าหนังนะ หลังมืออะ เวลาดึงมันจะกรุบแม่ สะใจ <laughs> เข้าข่ายโรคจิตป่ะมึง มันต้องอย่างนี้ อ๋อ <laughs> สำเร็จ วันนี้ได้ผลแฮะ เข็มตกกุ้งเบอร์หนึ่ง จัดไป มาอีกตัวหนึ่งแล้ว แววนี่แน่ แก้วสวยงาม หัวนี่แม่สีส้มเลย มาแล้วกุ้งต้มหวานโอ้ยกุ้งขายมันไปไหนหมดวะ ดูดิ ไอ้นี้ก็ต้องปล่อยไว้ เล็กเล็กไปหน่อย ปล่อยไปเลย มาแล้วมาแล้ว อืม พอต้มหวานอยู่ เดี๋ยวท่านผู้ชม ก็ดูแค่พอหอมปากหอมคอกันเด้อ เพราะว่ามัน ให้เห็นเยอะไม่ได้เดี๋ยวแตกตื่น <laughs> โม้อีกแล้ว อีกสักตัวสองตัวแล้วกัน มาแล้วมาแล้ว ตัวนี้สวยสวยตัวนี้สวย โอเคครับท่านผู้ชมวันนี้ลุงเหน่งก็ต้อง ขอหยุดแต่เพียงเท่านี้ก่อนคลิปหน้าค่อยเจอกันใหม่ วันนี้ลุงเหน่งก็ต้องขอลาไปก่อน ติดธุระต้องไปทำธุระก่อน เอาไว้คลิปหน้าค่อยเจอกันใหม่นะครับ ลุงเหน่งก็ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุข สุขภาพแข็งแรงขอให้โชคดีมีชัยเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัย ร่ำรวยร่ำรวยกันทุกคน ขอบคุณที่ติดตามแล้วก็ติดตามรับชมลุงเหน่งมานะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ กิโลพร้อม ลุงเหน่งกลับมาแล้ว อืม ครึ่งถัง ถือถังครึ่งโล โอ้โหเป๊ะเลยสองโลครึ่ง เท่ากับกุ้งสองโล ทอ มีทั้งกล้ามมีทั้งอะไรก็ปนอยู่ในนี้แหละช่างรวมไปเลย รวมถังด้วยสองโลครึ่ง เดี๋ยวเดี๋ยวจะลองนับตัวว่าได้กี่ตัวอืมพอเทใส่กระมังแล้วก็กอง เป็นกอง <laughs> นี่ไอ้กล้ามสวย ก็เนี่ยได้กุ้ง เกือบเกือบขีด หลายตัวอยู่ สวย นี่นางสวย นางสวยนางมองเท่งแล้วมั้ง นางจะต้องโดนต้มเกลือแล้ว <laughs> โอเคครับ